แบบนี้คุณผู้ชมค่ะบางคนก็อยากจะเสริมดวงเสริมความมูเสริมความปังนะคะเขาบอกว่าวัดดีเป็นสีแก่ชีวิตวันนี้แนะนำวัดนี้เลยวัดปากน้ำโจ้โหลมีจุดไหนให้ได้มูบ้างติดตามในช่วงพิกัดเฮง
พิกัดเฮง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความรวย ปีหน้าต้องเป็นปีทองของพวกเรานะคะ ในวันนี้ค่ะหมอไก่นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะมาไหว้พระเสริมดวง ที่พระอุโบสถที่เป็นทองทั้งหลังหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ตอนนี้หมอไก่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ และวัดที่หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ มาเปิดดวงรับทรัพย์รับความโชคดีในปี 2567 นี้นะคะ ก็คือวัดปากน้ำโจ้โล้ค่ะ ที่วัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดโบราณเก่าแก่ค่ะ สร้างมา 200 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเลยค่ะ ซึ่งที่วัดนี้นะคะ มีประวัติความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ คือในพื้นที่บริเวณแถบนี้สมัยก่อนนะคะ เคยเป็นที่ตั้งค่ายของพม่ามาก่อน อย่างที่ทุกท่านรู้กันนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไทยกับพม่าเนี่ยมีการสู้รบกัน และในตอนนั้นนะคะ เมื่อมีการสู้รบกันเนี่ยฝั่งพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ ท่านก็เลยมีการสร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของชื่อวัดนะคะ หลายคนก็คงจะสงสัยเว้ยคำว่าโจโลเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ คือในตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าตากท่านมีการวางแผนซุ่มโจมตีพม่าค่ะ โดยการให้คนนะคะโล้เรือไปตามแม่น้ำตามลำพังฝ่ายพม่าเห็นเอ๊ะมีเรือจากทางไทยเนี่ยมาแค่ลำเดียวก็เลยตายใจนะคะ จากนั้นเนี่ยพระเจ้าตากท่านก็เลยสั่งให้ทหารเนี่ยมีการซุ่มโจมตีจนได้รับชัยชนะค่ะ เขาก็เลยมีการเรียกว่าเจ้าโลนะคะ แต่ตอนหลังเนี่ยมีการพูดไปพูดมาจนเสียงเพี้ยนกลายเป็นโจ้โลนั่นเองค่ะ ประกอบกับวัดนี้นะคะ อยู่ในบริเวณปากน้ำค่ะ เขาก็เลยมีการตั้งชื่อวัดนี้นะคะว่าวัดปากน้ำโจ้โล้นั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้เลยค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือพระอุโบสถแห่งนี้เลยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ โอ้โห เรียกว่าสีเหลืองทองอร่ามตาเลยนะคะ พระอุโบสถแห่งนี้ค่ะ เป็นพระอุโบสถสีทองทั้งหลังเลยนะคะ ทั้งนอกและในค่ะ ด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะคะ รวมไปถึงพระพุทธรูปด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่าเอาเคล็ดค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะคะ ได้มีการมาขอพรไหว้พระที่พระอุโบสถสีทองแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการถือเคล็ดว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้มีเงินมีทองเต็มกระเป๋านั่นเองค่ะ มาถึงไฮไลท์เด็ดของวัดนี้นะคะ ถ้ามาที่วัดนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ กับการมาลอดใต้ฐานพระประธานนะคะ แล้วเวลาที่คุณผู้ชมค่ะจะมาลอดใต้ฐานพระประธานนะคะ ต้องมีนี่เลยอุปกรณ์2อย่างนะคะ ก็จะมีดอกบัวนะคะ แล้วก็จะมีบทสวดค่ะ เคล็ดลับก็คือเวลาตอนที่เราเดินลอดนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นเดินลอดจากทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ลอดไปนะคะ ออกทางด้านขวาทั้งหมด3ครั้งค่ะ แล้วเวลาที่เรานะคะเดินลอดนะคะ เราก็ต้องอธิษฐานจิตไปด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรานะคะมีความมุ่งมั่นนะคะในเรื่องของการอธิษฐานจริงๆเนี่ยรับรองว่าสิ่งที่คุณปรารถนาจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนเลยค่ะ ราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี 2567 นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ราศีค่ะ ได้แก่ชาวราศีเมษ พฤษภ มังกร และกุมค่ะ ทั้ง 4 ราศีนี้นะคะ เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีมากในปี 2567 นะคะ เรียกว่าหวังเงินก็ได้เงิน หวังทองก็ได้ทองนะคะ หากคุณค่ะมีโอกาสได้มาไหว้พระเสริมดวงสักหน่อย ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ การที่คนเราค่ะจะประสบความสำเร็จได้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับ2มือของเรานะคะ การไหว้พระหรือว่าการมามูเตลูเนี่ยก็เป็นเพียงการเสริมสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดปากน้ำโจ้โล้ได้เพิ่มเติมทาง Facebook ตลอดข่าวและ TikTok ไทยรัฐนิวนะคะ ส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิกัดเฮงที่แนะนำให้ไปมูกันข้ามปีค่ะ